เรื่องยูเครนเจอทหารเกาหลีเหนือแล้วยูเครนขอทหารเกาหลีใต้มาบ้างได้หรือเปล่าขอได้แต่เขาจะให้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งจริงๆแล้วน่าจับตามองฮะเกาหลีใต้อาจจะมาในกรณีที่ถ้าเกิดว่า ยูเครนกับรัสเซียทำข้อตกลงหยุดยิงกันได้ ถ้าเกิดทำข้อตกลงหยุดยิงกันได้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือยูเครนเนี่ยจะต้องมีทหารเข้ามาประจำการในยูเครนเพื่อที่จะเป็น หน่วยรักษาสันติภาพเพื่อที่จะมามอนิเตอร์หรือว่าตรวจสอบว่าข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยมีใครแหกหรือเปล่ามีใครล้มหรือเปล่า แล้ว ทหาร ที่จะเข้ามาเนี่ย ตามรายงานเนี่ยนอกเหนือจากชาติในยุโรปเนี่ยเขายังรับชาติที่ต้องการจะเข้ามาช่วยด้วย ตอนนี้นอกยุโรปเนี่ยได้ข่าวว่ามีออสเตรเลียแต่เกาหลีใต้ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่า ยังไม่ได้ยินว่าเกาหลีใต้จะมานะตอบคำถามก็คือว่ายูเครนขอทหารเกาหลีใต้ได้ แต่ว่า เขาจะมาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง จริงๆเกาหลีใต้นี่ก็มี การช่วยได้ อีกทางหนึ่งก็คือเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์นะเพราะว่าเกาหลีใต้นี่ผลิตได้เยอะมากแล้วลูกค้ารายใหญ่ตัวนี้คือโปแลนด์ซื้อของเกาหลีใต้เยอะมาก ส่วนเกาหลีใต้จริงๆแล้วเกาหลีใต้ก็พยายามสงวนท่าทีอยู่นะเพราะว่าก็ไม่อยากถูกเข้าไป ดึงเข้าไปเกี่ยวข้องในสงครามโดยตรง ตอบคำถามก็คือได้นะแต่ว่าเขาจะมาหรือเปล่าอีกเรื่องนึง